ทุกคน สองทีมบ่ ทีมหนึ่งผู้ใด ทีมหนึ่งเสี่ยบีกับเจ๊เบล ทีมหนึ่งตี๋เล็กกับสาวนุ่นเด้อ ข้างละจักบาท เอารอบแรกเกินๆ เบิ่งก่อนเนาะ เออ ข้างละ 20 บาท <laughs> ผู้ใดเป็นกรรมการ เอาละ เอาไป เอาไป ห้ามหลุดจากห่วงยาง ต้องมาพร้อมกันเด้อ พร้อมยัง พร้อมยัง หนึ่ง เอา ตี๋แน็ก เร็ว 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 ผู้ใดมาก่อนผู้นั้นได้ เร็ว เอา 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 เร็ว เร็ว หลุด หลุด เมีย กลับไปเอาเมียก่อน เร็ว เร็ว เจ้าถิ่มเมียเจ้าได้จังได โอ้ ได้ไปแล้ว 20 บาท
เดี๋ยวเจ๊บุญ เบิ่งไว้เด้อ เขาถิ่มเมียไว้ข้างหลัง
นี่ อันนี้คือการทดสอบว่า ระหว่างเงินกับเมียเลือกไผ
เงินครับ
เสี่ยบี เสี่ยบีลาวเลือกเอาเงิน ลาวบ่เลือกเมียลาวเลย
ตีน้ำใส่แต่หน้าแม่ไผสิมานะ
เดี๋ยวถ้าเพิ่งรอบสองอย่าเพิ่งเล่น
เอา รอบสอง 100
โอ้ ตัวไผตัวมันซะ
เอา ให้คนกับเจ๊เบลกัน เอา
เอาหัวยา
เอา ต้องเอา มาหากระซัง
ปล่อยลอยไปเลย
เบลไปเนี่ย
อ้าว รอบนี้ตี๋เล็กชนะกับทีมสาวนุ่น ห่วงยางต่อผม โอ้ย เขาเคลียร์จนว่าเจ็บคอแหม
ชิงเงินรางวัล
เอิ้นว่าจั่งใด เอารอบนี้ 100 ให้สองสาวแข่งกัน รอบนี้ให้สองสาวแข่งกันนะคะ สาวนุ่นกับสาวเบล
ใส่ ใส่ โทรศัพท์อยู่ไหน
อยู่พี่ อยู่พี่ อยู่กระเป๋านู่น
อยู่กระเป๋า
กระเป๋าพี่
ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ทะเลสาบทุ่งกุลา ยังบ่ทันได้ไปไสนะ อยู่กระเป๋านู่น
มันต้องมีตัวกวนก่อนเข้าด้านเด้
<laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาเล่นเกมสนุกสนุกกันนะคะ แข่งเอาเงินนะคะ
กลับหม่องไหนล่ะ
พิกัด โอ คลิปนี้ก็เฮ็ดให้ฮู้ว่าระหว่างเงินกับเมียเลือกไผ <laughs> สิเฮ็ดให้คลิปนี้ที่วุ้นถ่ายไปนี่ มันมีแนวพิสูจน์เด้พี่น้อง
เฮามีเมียแล้วเฮาสิบ่มีเงิน
เออ
เฮามีเงินแล้วเฮาจังมีเมียได้
เนี่ย เสี่ยบีว่า โอเคค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อไปนี่จะให้สาวนุ่นกับสาวเบลแข่งกันเด้